สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอาจารย์แมวเก้าชีวิตกันเหมือนเดิมครับก่อนอื่นครับก็ขอแสดงความยินดีครับกับสมาชิกในกลุ่มกันด้วยนะครับนะเมื่อคืนนะครับก็รับทรัพย์กันไปครับเข้าทั้งตัวเต็งตัวสดนะครับแล้วก็สเต็ปด้วยนะก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยนะครับนะเมื่อคืนครับสเต็ปแตกนะครับนะในกลุ่ม วี พี ครับนะเข้าไปแปดคู่นะถือว่าทีเด็ดนะครับนะใครที่แทงตามจารย์แมวครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับนะที่ได้รับทรัพย์กันไปครับเมื่อคืนนะครับ วันนี้ครับนะผมก็จะมาวิเคราะห์บอลกับเดิมครับวันนี้ผมหยิบบอลมาหมดห้าคู่ครับนะเพียบเลยครับแต่ผมจะให้เต็งนะครับนะหนึ่งคู่ครับส่วนอีกสี่คู่นะมาตามผมนะครับนะในกลุ่มนะครับตอนนี้ครับเข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายครับนะเพียงแค่ไลน์เข้ามาหาผมเท่านั้นนะครับก็จะได้เข้ากลุ่มฟรีกันเลยนะครับ สำหรับใครครับที่สนใจครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์แอดไว้ด้านล่างครับเป็น แอท ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้า ครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้า ครับใครที่สนใจนะครับนะก็สามารถแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันก็เหมือนเดิมครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับคู่ที่ผมหยิบมาวันนี้ครับห้าคู่นะก็เป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ สองคู่นะครับนะคู่แรกเป็นลีดยูไนเต็ดครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่ที่สองนะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะจะเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าครับก็หยิบบอลเยอรมันมาให้นะครับนะบุนเดสลีกาหนึ่งคู่ครับระหว่างโคโลนครับพบกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตครับ ส่วนอีกสองคู่ที่ผมหยิบมาครับนะเป็นลีกอิตาลีหนึ่งคู่นะครับนะระหว่างยูเวนตุสนะครับพบกับพีออครับส่วนอีกลีกนะครับเป็นลีกไลกาสเปนนะครับคู่นี้ผมก็หยิบมาอย่างบียาร์เรอัลครับนะพบกับบาร์เซโลนานะครับ มาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่หนึ่งนะครับนะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างลีดยูไนเต็ดนะเตรียมเปิดสนามเอลแลนด์โรดนะครับต้อนรับการมาเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาครับเราก็มาดูนะครับสถิติทั้งสองทีมก่อนครับที่เคยพบกันนะสิบครั้งหลังสุดนะครับทางลีดสามารถเอาชนะได้หนึ่งครั้งนะครับเสมอสามครั้งแล้วก็แพ้ไปหกครั้งนะครับล่าสุดที่พบกันนาลีดก็สามารถบุกไปเสมอกับแมนยูได้ครับที่ สองสอง นะครับ มาครับเราก็มาดูทางด้านผลงานนะครับนะของฝั่งเจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดก่อนครับนะผลงานห้านัดหลังสุดนะครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สองครั้งนะครับเสมอสองครั้งแล้วก็แพ้หนึ่งครั้งนะครับนัดล่าสุดนะครับนะก็บุกไปเสมอกับแมนยูได้ที่ สองสอง นะครับ ส่วนทางด้านผลงานนะครับการเล่นในบ้านนะครับเฉพาะในบ้านครับห้านัดหลังสุดนะพวกเขาสามารถเก็บชัยได้หนึ่งครั้งเสมอสองครั้งแล้วก็แพ้สองครั้งครับนัดล่าสุดนะครับที่พวกเขาเล่นในบ้านครับนะก็เปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไปที่ ศูนย์ศูนย์ นะครับ มาครับแล้วก็มาดูนะครับฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับนะผลงานห้านัดหลังสุดทุกรายการนะครับของพวกเขานะก็สามารถเก็บชัยได้สี่ครั้งนะครับเสมอหนึ่งครั้งนะครับ นัดล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านเสมอกันลีดไปนะครับหน้าที่ สองสอง นะครับส่วนทางด้านผลงานนะครับในการเล่นเกมเยือนนะครับห้านัดหลังสุดนะพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สองครั้งเสมอหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้สองครั้งนะครับนัดล่าสุดที่ออกไปเยือนนะครับนะสามารถบุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ที่ สามศูนย์ ครับเป็นบอลถ้วยนะเป็นบอลคาราบาวครับนะครับ ส่วนทางด้านอันดับตารางคะแนนนะครับตอนนี้ลีดยูไนเต็ดครับอยู่อันดับที่สิบหกนะแข่งยี่สิบเอ็ดชนะสี่เสมอเจ็ดแพ้สิบครับได้ยี่สิบแปดเสียสามสิบหกมีสิบเก้าคะแนนนะครับส่วนทางด้านแมนยูนะครับอยู่อันดับที่สามนะแข่งยี่สิบสองชนะสิบสามเสมอสี่แพ้ห้าได้สามสิบหกเสียยี่สิบแปดมีสี่สิบสามคะแนนนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมครับของทั้งสองทีมนี้ครับทางลีดยูไนเต็ดนะมีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียบเลยครับหลักก็เป็นตัวจัดละนะครับนะมาร์คโลกาก็เลียมคูเปอร์ครับวันนี้คาดว่าครับทางลีดนะเตรียมจัดระบบมาแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้สามตัวครับจะเป็นเมสเลียครับของหลังสี่ตัวจะเป็นฟรีโปรครับนาเวเบอร์โคสแล้วก็ไลลิงนะครับส่วนกองกลางรับสองตัวครับจะเป็นอดัมครับคู่กับแมคเคนนี่ครับส่วนสามตัวลุกเคสเอ้ส่วนสามตัวลุกนะครับจะเป็นกาดอนโดนะแฮร์ริสันแล้วก็ซัมเมอร์วิลครับส่วนกองหน้าเป้าครับจะเป็นแบมฟอร์ดนะครับส่วนทางด้านของแมนยูนะครับก็มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาหลายตำแหน่งเหมือนกันนะครับนะหลักๆก็จะเป็นอลอนวันวิสซาก้าครับนะแอนโทนีครับก็วันเดเบกครับแล้วก็คาเซมิโร่นะที่ติดโทษใบแดงครับไม่ได้ลงนะครับวันนี้คาดว่าครับทางแมนยูนะเตรียมจัดระบบมาแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้สามตัวนั้นจะเป็นดาวิด เด เค อาร์ ครับข้างหลังสี่ตัวจะเป็นดาโร่ครับราฟาเอลวารานะลิซันโดมาติเนสแล้วก็ลุคชอครับส่วนกองกลางนะครับหน้ากลางรับสองตัวจะเป็นซาบิเซอร์นะครับคู่กับเฟสนะครับส่วนสามตัวลุกนะครับก็จะเป็นซานโชครับเฟอร์นันเดสก็เฮอร์มิสทีนะครับส่วนกองหน้าเป้าจะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ ส่วนทางด้านของราคาวันนี้ครับนะทางแมนยูครับนะก็บุกมา ต่ออยู่ที่ประมาณครึ่งลูกครับอาจจะไหลถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือครึ่งครบลูกนะครับอัตราการจ่ายครับถ้าแมนยูชนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะทางลีดครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ครับ ส่วนทางราคานะครับหน้าโอกาสที่ใครจะชนะมากกว่ากันครับแต่ละเว็บก็มองว่าทางแมนยูครับหน้าโอกาสที่จะชนะสูงครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า นะเสมอกันจะอยู่ที่ สามจุดเก้าศูนย์ นะครับส่วนทีมเหย้าอย่างลีดชนะจะอยู่ที่ สี่จุดสองศูนย์ นะครับส่วนทางด้านราคาสูงต่ำครับหน้าวันนี้เปิดที่สองลูกครึ่งควบสามครับสูงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะต่ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับ ดูทางด้านของราคาวันนี้ครับนะส่วนตัวผมอาจจะดูว่าแพงไปนิดนึงนะครับนะที่เปิดที่ครึ่งควบลูกครับแต่ถ้าวัดจากผลงานและตัวผู้เล่นนะครับผมว่าทางแมนยูครับนะมีโอกาสในการชนะมากกว่านะครับผมดูแล้วครับวันนี้นะทางแมนยูครับต้องเน้นแน่นอนนะครับเนื่องจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนะพลาดแพ้ให้กับสเปอร์ไปครับตอนนี้ก็กำลังทำคะแนนนะครับนะตามทางด้านแมนซีครับผมว่าวันนี้ทางแมนยูครับต้องเน้นแน่นอนนะบวกกับสถิตินะครับที่เคยพบกันกับลีดนะห้านัดหลังสุดนะครับทางแมนยูนะไม่เคยแพ้ให้กับลีดเลยครับมากสุดก็แค่เสมอนะครับนะวันนี้ครับนะผมดูจาก ตัวผู้เล่นที่ลงในวันนี้ครับนะ line up ครับก็ ราคาคะแนนในตอนนี้ครับผมดูว่าทางแมนยูได้เปรียบกว่าเยอะครับแค่เม็ดเดียวก็ได้กินแล้วครับวันนี้ผมขอเลือกเชียร์ทางด้านแมนยูครับฟันธง มาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สองครับนะระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเตรียมเปิดสนามเอทิฮัดสเตเดียมครับต้อนรับการเยือนสิงห์ผงาดนะครับแอสตันวิลล่าครับนี่ครับจะเตะกันช่วงเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ มาครับแล้วก็มาดูสถิติที่เคยพบกันก่อนนะครับนะห้านัดหลังสุดด้วยกันครับที่พวกเขาเจอกันนะทางด้านแมนซีครับสามารถเก็บชัยได้สี่ครั้งแอสตันวิลล่าก็เสมอแมนซีได้หนึ่งครั้งครับ ทางแอสตันวิลล่านั้นไม่เคยชนะแมนซีเลยนะครับตั้งแต่พบกันมานะครับ มาครับแล้วก็มาดูครับผลงานนะห้านัดหลังสุดทุกรายการครับของทางด้านเจ้าบ้านแมนซีก่อนครับทางแมนซีก็สามารถเก็บชัยได้สามครั้งครับแล้วก็แพ้สองครั้งนะนัดล่าสุดครับพวกเขานะก็บุกไปแพ้ให้กับสเปอร์มาที่ หนึ่งศูนย์ ครับ ส่วนทางด้านของแอสตันวิลล่าครับผลงานห้านัดหลังสุดทุกรายการครับเขาก็สามารถเก็บชัยได้สองครั้งนะครับแพ้สองครั้งแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งนะนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านแพ้ให้กับเลสเตอร์ไปที่ สี่สอง นะครับ ส่วนทางด้านอันดับตารางคะแนนนะครับนะตอนนี้ครับแมนซีนะครับอยู่อันดับที่สองนะแข่งยี่สิบเอ็ดนัดนะครับชนะสิบสี่เสมอสามแพ้สี่นะครับนะได้ห้าสิบสามเสียยี่สิบเอ็ดนะครับมีสี่สิบห้าคะแนนนะครับส่วนทางด้านสิงห์งานแอสตันวิลล่าครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับกลางๆตารางนะแข่งยี่สิบเอ็ดชนะแปดเสมอสี่แพ้เก้าครับได้ยี่สิบห้าเสียสามสิบเอ็ดมียี่สิบแปดคะแนนนะครับ ส่วนสภาพสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมวันนี้ครับนะทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาหนึ่งคนครับเป็นจอห์นสโตนครับนี่คาดว่าแมนซีครับเตรียมจัดระบบมาแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ผู้รักษาตัวน่าจะเป็นแฮนเดอร์สันครับกองหลังสี่ตัวจะเป็นอาเก้ครับนะจะเป็นลูเบนดีเอสนะครับอาคันจี้ก็เจ้าหนูลูอิสนะครับทางขวานะส่วนกองกลางรับสองตัวนะครับจะเป็นกุนโยกันนะครับคู่กับโรดี้ครับส่วนสามตัวรุกครับก็จะเป็นแจ็คกีลิตนะครับเควินเดอะบอยก็ริยาดมาเลสนะครับส่วนกองหน้าเป้านะครับจะเป็นอิลิงบาวฮาแลนด์นะครับ ส่วนฝั่งของแอสตันวิลล่าครับนะก็มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาหลายคนนะครับหลักๆก็จะเป็นเดียโก้คาร์ลอสนะครับนะที่มีการบาดเจ็บไม่สามารถลงได้ครับ วันนี้คาดว่าแอสตันวิลล่าครับเตรียมจัดระบบมาแบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้สามตัวจะเป็นมาร์ตินเนสครับนะข้างหลังสี่ตัวครับจะเป็นคอสซาครับไอรอนมิงนะ ส่วนทางแบ็คขวาครับจะเป็นเอสนี่ยังนะครับนะ ส่วนทางซ้ายครับจะเป็นดีนะครับ ส่วนทางด้านกองกลางสี่ตัวครับจะเป็นแม็กกินนะครับนะคามาร่าลุยก็บัวเตียนะครับส่วนของหน้าเป้าสองตัวครับจะเป็นเบรี่ครับคู่กับวัสกินนะครับส่วนทางด้านของราคาวันนี้ครับนะทางแมนซีครับก็เปิดมาต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบสองเลยครับอัตราการจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ครับนะถ้าแมนซีชนะครับส่วนทางแอสตันวิลล่าครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ครับราคาน้ำไหลแบบนี้ครับมาดูทางด้านแมนซีครับมีภาษีสูงครับในการชนะนะครับ ส่วนทางด้านราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะก็เปิดที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับนะก็อัตราการจ่ายครับสูงจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ครับส่วนต่ำจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับราคาสูงต่ำนะครับออกมาแบบนี้นะแต่ละเว็บมองว่าครับ โอกาสในการชนะกันครับน่าจะอยู่ที่ สองถึงสาม ลูกครับแต่ไม่ถึงสี่ลูกครับเพราะราคาเอียงทางต่ำนะครับดูจากราคาครับออกมาวันนี้ครับอาจจะดูสูงไปนิดนะแต่เนื่องจากฟอร์มการเล่นในบ้านของแมนซีครับต้องบอกว่าพวกเขานะโหดและแข็งแกร่งจริงครับยี่สิบนัดหลังสุดหน้าการเล่นในบ้านของตัวเองครับพวกเขาสามารถเก็บชัยไปได้ถึงสิบแปดครั้งนะครับก็เสมอหนึ่งครั้งก็แพ้แค่ครั้งเดียวครับ แล้วก็ การเล่นในบ้านครับนะภาษีการเล่นในบ้านกองเชียร์ครับสภาพความพร้อมของทีมนะดูว่าทางแมนซีครับมีตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างได้เปรียบกับทางแอสตันวิลล่าเยอะครับบวกกับสถิตินะครับนะผลงานตอนนี้ของช่วงแอสตันวิลล่าครับจะหนักมาทางเสมอกับแพ้มากกว่านะครับนะวันนี้ก็มาเยือนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมดูว่า ยาวๆไปครับนะคงจะต้านแมนซีไม่ไหวครับเผลอๆอาจจะโดนถึงสามลูกนะครับเดี๋ยวคู่นี้ครับผมขอให้ในกลุ่ม วี พี ครับเดี๋ยวผมจะขอดู line up นักเตะอีกทีนะครับนะที่จะลงสนามก็ดูราคาน้ำนะครับนะว่าเป็นอย่างไรครับใครที่สนใจครับนะอยากจะได้คู่นี้ครับนะตามมาดูในกลุ่มได้ครับตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีนะครับ นะครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สามนะครับนะเป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับระหว่างแพะบ้าโคโลนครับเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ มาครับแล้วก็ดูครับสถิติที่เคยพบกันก่อนนะครับนะห้านัดหลังสุดนะครับทุกรายการนะที่พบกันนะครับทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตครับนะสามารถเอาชนะได้หนึ่งครั้งทางโคโลนเอาชนะได้หนึ่งครั้งครับแล้วก็เสมอกันมานะครับที่สามครั้งนะครับ ล่าสุดที่พบกันนะครับนะก็เป็นทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตครับเปิดบ้านเสมอกับโคโลนไปครับที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ มาครับแล้วก็มาดูครับทางด้านผลงานนะห้านัดหลังสุดทุกการครับของฝั่งเจ้าบ้านก่อนครับพวกเขานะก็สามารถเก็บชัยได้สองครั้งครับก็เสมอมาสามครั้งครับนัดล่าสุดนะครับนะก็เปิดบ้านเสมอกับอาร์บีเลซิกครับที่ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนผลงานครับนะให้นัดหลังสุดด้วยการครับของฝั่งทีมเยือนอย่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับก็สามารถเก็บชัยได้สามครั้งนะครับเสมอสองครั้งนะนัดล่าสุดครับพวกเขาก็เปิดบ้านครับเอาชนะ เอส วี ดาร์มสตัดไปได้ครับเป็นบอลถ้วยเยอรมันนะครับ ส่วนทางด้านอันดับตารางคะแนนนะครับตอนนี้ครับทางโคโรนะอยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับอยู่กลางตารางครับก็แข่งไปสิบเก้านะชนะห้าเสมอแปดแพ้หกครับได้ยี่สิบเก้าเสียสามสิบเอ็ดมียี่สิบสามคะแนนครับส่วนทางแฟรงก์เฟิร์ตครับอยู่อันดับที่ห้านะครับนะแข่งสิบเก้าชนะสิบเสมอห้าแพ้สี่ได้สี่สิบครับเสียยี่สิบหกครับมีสามสิบห้าคะแนนนะครับวันนี้ครับทางแฟรงก์เฟิร์ตนะก็มีลุ้นนะครับในการไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับ ส่วนทางด้านราคาวันนี้ครับนะก็ทางแฟรงก์เฟิร์ตครับบุกมาต่อที่เสมอครับก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับนะส่วนทีมเหย้าชนะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับส่วนราคาสูงต่ำครับก็จะอยู่ที่สองครึ่งควบสามครับสูงจะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ครับส่วนต่ำนะก็จะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับส่วนทางด้านครับออก ส่วนทางด้านราคาครับที่ออกมาในวันนี้ครับแต่ละเว็บก็มองว่านะมีโอกาสที่จะเสมอกันสูงครับดูจากสถิติที่พบกันนะครับนะทางด้านหลังสุดก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะครับอยู่ที่คนละหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันมานะครับที่เหลือสามนัดหลังสุดครับดูจากผลงานครับก็ดีพอๆกันนะนะก็ห้านัดหลังสุดครับตอนนี้นะทางโคโรนครับก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับทางแฟรงก์เฟิร์ตก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับ วันนี้ครับผมดูนะผมจะชอบไปทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตนะครับนะตัวผู้เล่น ดูดีกว่าครับนะนัดที่แล้วก็คามาดะนะครับนะก็สามารถทำประตูได้ในบอลถ้วยครับแบบสุดสวยนะครับนะของบอลถ้วยเยอรมันนะครับคู่นี้ครับนะเดี๋ยวผมขอจะดู line up อีกทีนะครับแล้วก็จะดูราคาสูงต่ำนะครับนะว่าอาจจะไหลขึ้นหรือไหลลงอย่างไรครับเดี๋ยวคู่นี้ครับผมขอให้ไว้ในกลุ่ม วี พี นะครับใครที่อยากจะรู้ว่าผมให้คู่ไหนนะคู่นี้ครับแล้วก็จะลงบินให้ดูครับก็ตามเข้ามาดูกันในกลุ่มได้เลยนะครับ มาครับเราก็มาต่อคู่ที่สี่นะครับนะผมหยิบมาก็เป็นกาโซซีอาร์ครับอิตาลีครับระหว่างยูเวนตุสนะเตรียมเปิดบ้านยูเวนตุสอารีนาครับต้อนรับการมาเยือนฟิออเรนติน่าครับคู่นี้นะจะเตะกันในช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับของบ้านเรานะครับ มาครับเราก็มาดูนะครับสถิติที่เคยพบกันนะครับห้าครั้งหลังสุดนะทางยูเว่ครับก็สามารถเก็บชัยได้สามครั้งครับฟิออเก็บชัยได้หนึ่งครั้งก็ เสมอกันมาที่หนึ่งครั้งครับล่าสุดที่พบกันนะก็เป็นทางด้านฟิออครับเปิดบ้านเสมอกับยูเว่มาได้ครับที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนทางด้านผลงานนะครับนะห้านัดหลังสุดทุกรายการครับของฝั่งทีม เจ้าบ้านนะครับอย่างยูเวนตุสนะพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้สามครั้งเสมอหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้หนึ่งครั้งนะครับนัดล่าสุดนะครับก็บุกไปชนะนะครับนะซาแลติตาน่าได้ครับที่ สามศูนย์ นะครับเป็นบอลในลีกตัวเองนะครับ ส่วนทางด้านนะครับนะผลงานห้านัดห้านัดหลังสุดทุกรายการครับของฝั่งทีมเยือนนะทางพีอครับพีอก็สามารถเก็บชัยได้หนึ่งครั้งนะครับนะเสมอหนึ่งครั้งก็แพ้ไปสามครั้งครับนัดล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านแพ้ให้กับโบโลญญาไปครับนะที่ สองหนึ่ง ครับ ส่วนทางด้านอันดับตารางคะแนนตอนนี้ครับยูเว่นะอยู่อันดับที่สิบครับแข่งยี่สิบเอ็ดชนะสิบสองเสมอห้าแพ้สี่นะครับได้สามสิบสามนะเสียสิบเจ็ดมียี่สิบหกคะแนนครับส่วนทางฟิออครับนะอยู่อันดับที่สิบสามครับแข่งยี่สิบเอ็ดนะครับชนะหกเสมอหกแพ้เก้าครับได้ยี่สิบสามเสียยี่สิบแปดมียี่สิบสี่คะแนนนะครับ ส่วนทางด้านของราคาวันนี้ครับนะเปิดมาให้ทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างยูเว่ตุสนะเปิดมาต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับอัตราจ่ายครับนะถ้ายูเว่ชนะจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับส่วนฟิออครับก็จะอยู่ทาง ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับนะราคาใกล้เคียงกันมากครับส่วนราคาสูงต่ำวันนี้นะครับนะก็เปิดมาที่สองลูกครึ่งครับอาจจะไหลลงเหนือสองลูกควบนะสูงก็จะจ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับส่วนต่ำนะจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับ ดูจากราคาครับหน้าที่ออกมาแบบนี้ครับถือว่าสูสีกันมากครับหน้าใครชนะก็มีสิทธิ์ทั้งคู่นะครับหน้าดูจากราคาที่แบบเลทเปิดมาครับราคาสูสีกันมากครับแต่ถ้าเรามาดูนะครับจากฟอร์มนะการเล่นตอนนี้ครับทางยูเว่ครับก็เพิ่งขยับทำงานได้ดีขึ้นมาครับหลังที่จากแพ้แล้วก็เสมอมาครับตอนนี้ก็กลับมาชนะได้สองนัดติดแล้วครับปกติสถิติที่พบกันนะครับนะก็ทางยูเว่ครับห้าครั้งหลังสุดก็สามารถเก็บชัยไปได้สามครั้งครับเสมอมาหนึ่งครั้งแล้วก็ทางพี่ออนนะครับเอาชนะได้หนึ่งครั้งครับ คู่นี้ครับนะผมดูแล้วว่าสูสีกันมากครับเดี๋ยวจะขอดูครับไลน์อัพนักเตะอีกทีนะก็ดูว่าราคาเป็นอย่างไรครับว่าใครลงกันบ้างวันนี้ครับคู่นี้ครับนะผมก็ขอให้ในกลุ่มครับคู่นี้จะมีสเต็ปสามเนี่ยครับนะใครที่สนใจว่า ผมจะเลือกคู่ไหนนะลงบินคู่ไหนก็สามารถมาตามในกลุ่มได้นะครับมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่ห้ากันครับนะเป็นลาลิก้าสเปนครับที่ผมหยิบมานะครับระหว่างบีริวครับเตรียมเปิดบ้านพบกับบาร์เซโลนาครับคู่นี้ครับจะเตะกันช่วงเวลาครับตีสามนะครับของบ้านเรานะครับ นะครับเราก็ดูครับทางด้าน head to head ของทั้งคู่ก่อนครับที่เคยพบกันครับสิบนัดหลังสุดหน้าทางบีริวครับสามารถเก็บชัยได้หนึ่งครั้งครับเสมอหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้แปดครั้งครับล่าสุดที่พบกันครับเป็นทางด้านบาร์ซ่านะครับนะที่เปิดบ้านเอาชนะบีริวได้ที่ สามศูนย์ นะครับ ส่วนทางด้านผลงานนะครับนะของเจ้าบ้านนะครับนะห้านัดหลังสุดทุกรายการนะครับทางบีริวก็สามารถเก็บชัยได้หนึ่งครั้งแพ้สามครั้งแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งนะครับนัดล่าสุดครับพวกเขาก็บุกไปแพ้ให้กับเอลเช่มาครับที่ สามหนึ่ง นะ ส่วนทางด้านผลงานครับของฝั่งทีมเยือนอย่าง บาร์เซโลนาครับผลงานห้านัดหลังสุดทุกรายการพวกเขาสามารถเก็บชัยได้ห้านัดติดนะครับนัดล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านนะเอาชนะเซบียาได้ที่ สามศูนย์ ครับเป็นบอลในลีกนะครับ ส่วนทางด้านอันดับตารางคะแนนนะครับตอนนี้บีริวครับอยู่อันดับที่หกนะแข่งยี่สิบชนะเก้าเสมอสี่แพ้เจ็ดครับได้ยี่สิบสองเสียสิบเจ็ดมีสามสิบเอ็ดคะแนน ส่วนทางบาร์ซ่าครับอยู่อันดับที่หนึ่งนะแข่งยี่สิบชนะสิบเจ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งได้สิบสองเสียเจ็ดมีห้าสิบสามคะแนนนะครับ ส่วนทางด้านของราคาวันนี้ครับนะก็เปิดมาให้ทางบาร์ซ่าครับนะบุกมาต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับหรืออาจจะไหลไหลขึ้นนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือครึ่งควบลูกนะครับอัตราการจ่ายนะครับนะก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับนะทางบาร์ซ่าครับส่วนบีริวก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ครับถือว่าสูสีกันมากครับส่วนราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะก็เปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามครับสูงจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ครับต่ำก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะดูราคาออกมานี่ครับนะโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะครับนะทางบีริวก็ยังมีโอกาสนะครับในการชนะนะทางบาร์ซ่าก็มีโอกาสในการชนะ วันนี้ครับราคาออกมาแปลกนะครับส่วนตัวผมดูจากฟอร์มการเล่นของบาร์ซ่านะครับผลงานห้านัดหลังสุดนะพวกเขาไม่เคยแพ้ใครเลยครับผิดกับบีริวนัดที่แข่งมาห้านัดแพ้ไปถึงสามเกมครับก็เก็บชัยได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมดูแล้ววันนี้ครับนะราคาแปลกๆแบบนี้ครับเดี๋ยวผมขอไปวิเคราะห์นะครับนะดูราคาน้ำนะครับอีกทีนะครับแล้วก็ดูและอันนักเตะนะว่าวันนี้ใครลงบ้างนะครับวันนี้ครับนะผมก็ขอให้ในกลุ่มนะครับ ว่าผมจะให้คู่ไหนก็ลงบินคู่ไหนครับก็มาตามกันในกลุ่มได้ครับตัวนี้ครับกลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายครับสรุปห้าคู่นี้ครับนะผมก็ให้เต็งหนึ่งตัวครับที่ให้ไว้ครับก็คือ ให้ไปต่อที่แมนยูครับที่ครึ่งควบลูกนะส่วนอีกสี่คู่ครับผมจะให้ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับใครที่สนใจนะครับก็ตามเข้ากลุ่มกันมาครับนะเข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายครับ วันนี้ครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ